เมืองทองทีวีจะพาคุณผู้ชมมา update ข่าวสารของขุนพลช้างศึกทีมชาติไทยนะครับ ซึ่งขณะนี้เดินทางไปป้องกันแชมป์ เอ เอฟ เอฟ Suzuki ครับ เป็นการลงสนามในรอบรองชนะเลิศนัดแรกกับทีมชาติเมียนมานะครับ ในวันที่ สี่ ธันวาคม ซึ่งขุนพลช้างศึกทีมชาติไทยของเราจะออกไปเยือนก่อน รอบรองชนะเลิศนี่เขาเตะกันเย่าเยือนนะครับ ส่วนนัดที่สองนะครับก็จะมาเตะที่ราชมังคลากีฬาสถานในวันที่ แปด ธันวาคมที่จะถึงนี้นั่นเองนะครับ ขุนพลช้างศึกทีมชาติไทยของเราซึ่งมี เก้า ขุนพลกิเลนผยอง เอส ซี จี Muangthong United นะครับ เดินทางจากสุวรรณภูมิไปถึงเมืองย่างกุ้งเนี่ยประมาณแค่ หนึ่ง ชั่วโมงเท่านั้นเอง เมื่อเดินทางไปถึงนะครับ โค้ชซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองก็เดินทางไปฝึกซ้อมต่อทันทีแหม่โชว์ฟิตเลยทีเดียว <laughs> เนื่องจากว่าสนามฝึกซ้อมนั้นอยู่ใกล้กับโรงแรมที่พักนะครับ และโค้ชซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองเองต้องการให้ขุนพลช้างศึกทีมชาติไทยได้ยืดเส้นยืดสายคลายอาการล้าจากการเดินทางนะครับ เพราะว่าช่วงเช้านะครับขุนพลช้างศึกทีมชาติไทยของเราก็ต้องเดินทางโดยรถบัสจากโรงแรมที่พักมาที่สนามบินสุวรรณภูมิ หลังจากนั้นก็ต้องรอเครื่องและก็ขึ้นเครื่องที่สุวรรณภูมิอีกหนึ่งชั่วโมง แล้วมาต่อรถบัสเข้าโรงแรมที่พักที่เมืองย่างกุ้ง เพราะฉะนั้นแล้วก็น่าจะมีอาการล้าจากการเดินทางบ้างพอสมควรแล้วครับ การได้มายืดเส้นยืดสายในสนามฝึกซ้อม ก็จะเป็นการปรับสภาพอากาศและคลายกล้ามเนื้อไปในตัวด้วยล่ะครับ ซึ่งวันนี้นะครับเมืองทองทีวีของเราก็มีบทสัมภาษณ์ของกวินธรรมสัจจานันท์นะครับ พี่ตองของเราสื่อมวลชนจากเมืองไทยก็ได้สัมภาษณ์ถึงการปรับตัวในเรื่องของสภาพอากาศ ความมั่นใจในการลงสนามในทัวร์นาเมนต์ครั้งนี้นะครับ รวมไปถึงการที่ต้องเล่นต่อหน้ากองเชียร์ทีมชาติเมียนมา น่าจะมีกองเชียร์ประมาณ สามหมื่น กว่าคนขึ้นไปในเกมวันอาทิตย์ที่จะถึงนี้ ซึ่งกวินเองก็ได้กล่าวสั้นๆนะครับว่าสภาพอากาศไม่แตกต่างจากเมืองไทย และที่สำคัญนะครับ การเล่นต่อหน้ากองเชียร์เยอะๆเนี่ยนักเตะทีมชาติไทยส่วนใหญ่จะชอบในเรื่องของกองเชียร์เยอะๆนะครับ เพราะว่าแต่ละคนนั้นล้วนแล้วแต่ผ่านการเล่นต่อหน้ากองเชียร์ที่มีปริมาณเยอะๆ ไม่ว่าจะเป็นในเกมไทยลีกหรือการรับใช้ทีมชาตินะครับ ก็ล้วนแล้วแต่เจอกองเชียร์เจ้าถิ่นเยอะแต่ไหนแต่ไรมาอยู่แล้วล่ะครับ เดี๋ยวเราไปฟังบทสัมภาษณ์ของพี่ตองกวินธรรมสัจจานันท์กันครับ
ก็อากาศตอนนี้ก็คงคล้ายๆกับที่ไทยเราครับผมซึ่ง ก็ไม่น่ามีปัญหาอะไรในในส่วนของการฝึกซ้อมวันนี้ก็เป็นเรื่องของอ่ามามายืดเส้นยืดสายนิดหน่อยหลังจากที่เดินทางมาครับผมก็ พรุ่งนี้คงน่าจะเข้าเรื่องของแท็กติกมากมากขึ้นครับผมก็ทุกคนมีความมุ่งมั่นแล้วก็ตั้งใจที่จะที่จะแข่งกับพม่าในในเกมวันที่สี่นี้ครับผมมาในฐานะแชมป์เก่าทุกคนก็จ้องที่จะล้มเราอยู่แล้วซึ่งซึ่งเราก็ต้องทำงานของของเราให้หนักกว่าเดิมแล้วก็ อ่าโชว์ให้เขาเห็นว่าว่าว่าเรามีดีแค่ไหนครับผม คือผมว่า ในลีกบ้านเราก็ก็คนดูเยอะพอสมควรไม่ว่าจะเป็นเหมือนเกมบิ๊กแมตช์หรืออะไรก็ผมว่าทุกคนผ่านตรงนั้นมาหมดแล้วแล้วก็คือส่วนตัวผมเองเนี่ยชอบที่จะเล่นโดยมีคนดูเยอะๆมากกว่าครับผมส่วนผมคิดว่าบรรยากาศในเกมมันมันจะทำให้สนุกมากขึ้นครับผม
ซึ่งขุนพลช้างศึกทีมชาติไทยของเรานะครับ จะแข่งขันกันในวันอาทิตย์ที่ สี่ ธันวาคมที่จะถึงนี้นะครับ ก็จะเตะกันในช่วงเวลา สิบแปดนาฬิกายี่สิบนาที สามสิบนาทีนี่แหละครับ ก็สามารถตามติดการถ่ายทอดสดได้ทางช่องเจ็ดสีนะครับ เดี๋ยวเมืองทองทีวีของเราก็จะพยายามอัปเดตข่าวสารของขุนพลช้างศึกทีมชาติไทยของเราณประเทศเมียนมาให้แฟนคลับกิเลนผยอง และแฟนบอลชาวไทยของเราได้ทราบเป็นระยะระยะก็แล้วกันนะครับแต่ว่าท้ายนี้นะครับเมืองทองทีวีของเราก็ต้องขอบคุณภาพข่าวจากทีมงานฟุตบอลสยามทีวี สื่อในเครือบริษัทสยามสปอร์ตนะครับ ที่ได้ส่งผู้สื่อข่าว และช่างภาพไปตามติดขุนพลช้างศึกทีมชาติไทยของเราถึงประเทศเมียนมาเลยทีเดียวนะครับ ขอขอบคุณครับ